กรณีของกากแคดเมียมที่มีต้นทางจากจังหวัดตากแล้วไปถูกพบทั้งในพื้นที่สมุทรสาครกรุงเทพมหานครชลบุรีค่ะล่าสุดนะคะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมของสภาผู้แทนราษฎรเผยผลการตรวจเลือดคนงานโรงงานเก็บกากแคดเมียมที่สมุทรสาครพบว่าเกินค่ามาตรฐาน7คนนอกจากนั้นจึงมีประชาชนบริเวณรอบโรงงานผลตรวจมีค่าโลหะอยู่ในเลือดเกินมาตรฐานอีก17คนค่ะ นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าสิ่งที่กรรมาธิการเป็นห่วงคือการขนย้ายกากแคดเมียม 12,400 กว่าตันกลับไปที่จังหวัดตากซึ่งได้มีข้อเสนอไปว่าให้ใช้ double big bag ใส่กากแคดเมียมและใช้พลาสติกปูพื้นใส่ในตู้คอนเทนเนอร์แล้วขนย้ายไปที่จังหวัดตาก เมื่อถึงที่หมายให้ใช้วิธียกถุง big bag ลงไปในบ่อเพื่อไม่ให้เกิดการฟุ้งกระจายพร้อมทั้งเสนอให้สร้างบ่อฝังกลบเพิ่มเติมด้วย ส่วนการตรวจเลือดคนงานโรงงานเก็บสารแคดเมียมในจังหวัดสมุทรสาครพบว่ามีสารโลหะในเลือดเกินค่ามาตรฐาน7คนจาก21คน ส่วนประชาชนรอบโรงงานพบสารโลหะในเลือดเกินมาตรฐาน17คนจาก34คนจึงขอให้หน่วยงานเร่งไปสอบสวนโรคและติดตามประชาชนกลุ่มนี้ด้วย
แล้วหน่วยงานไหนจะ กล่าวโทษร้องทุกข์หน่วยงานไหนจะดำเนินการคดีอย่างไรอันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ความชัดเจนในที่ประชุมส่วนประเด็นที่2ก็คือการขนย้ายจะทำไงให้เกิดความปลอดภัยรวดเร็วสูงสุดอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ วันนี้จะต้องติดตามให้เกิดความชัดเจนส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นที่3ก็คือผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับที่มีการเจอกากแร่แคดเมียมดังกล่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีสุขภาพของพี่น้องประชาชนก็ดีหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรไปแล้วบ้างนะครับ